<coughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้โอ้โหยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG นะครับอัปเดตมาล่าสุดครั้งที่แล้วเว้ยปัจจุบันก็ยังเป็นจากหลังหิมะอยู่
คริสต์มาส
คริสต์มาส
ก็คงจะเป็นอย่างนี้จนปิดเกมไปเลย
เอ้ยแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนนโยบายแล้วนะ
ทำไม
เปลี่ยนว่าอะไรวะ
นโยบาย PUBG Lite อันเนี้ยจะต้องเป็นเกมฟรีแท้แน่นอน 100% ด้วยจะไม่มีการเติมตังค์เกิดขึ้นในเกมนี้อีกเป็นอันขาดเลย
แล้วคนเปิดได้อะไรกลัวไม่หรอกเนี่ยเปิดปุ๊บนึงแล้วก็ไม่กี่เดือนก็ปิดทิ้งไปเลย
เฮ้ยทุกคนในห้องเป็นคนหมดเลย เฮ้ยทุกคนในห้องเป็นคนหมดเลย
กูเกลียดเขาดีจังเลย
เฮ้ยจริงทุกคนในห้องเป็นคนหมดเลยจริงๆว้าวไม่อยากจะเชื่อเข้ามายัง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 
เข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ดูพวกเพื่อนเรา
เป็นเทพที่เทพ
เจมเทพด้วย รอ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 
เราพี่เจม
เอาฮัลโหลพี่เจม
พี่เจมด้วย
เฮ้ยเฟี้ยวเหรอพวกมึงอ่ะใครเฟี้ยวมั่งบนเรื่องอ่ะ
PUBG Steam ว่าไอ้สัตว์มาเล่น PUBG อะไรทำไม
มึงอะคุยอะไรอ่ะแล้วมึงอะไรมึงมาเล่น PUBG อะไรทำไม
ฟังดีจังครับ
มึงลงรถฮอกมึงลงรถฮอกดีกว่ามึงลงรถฮอกมึงลงรถฮอก
ได้ครับได้
มึงลงมาหมดอ่ะทุกตี้อ่ะ100 คนลงมาให้หมดเลยรถฮอกนะ
ครับได้เดี๋ยว
ปากดีครับอย่าปากดี
เดี๋ยวผมลง
เดี๋ยวพี่เจมาพี่เจครับ
ท้าทายกูบอกกูปากดีเหรอ
เจม
ตบสองแป้ครับตบสองแป้เลย
เจมเราไปเจม
รถฮอกใช่ไหม
มันบอกจะตบปากกูด้วย
โดนตบปากแน่มึง
มึงไม่ได้เปิดเสียงไว้เหรอ
กูเปิด
กูฟังอยู่
กูฟังทุกอย่างที่มึงพูดเลยเว้ย
มังนะโอเคบ้านเดียวกันเลยบ้าน
เฮ้ยทำไมมันลงเยอะจังอ่ะ
มันจะได้ช่วยกันได้
ก็มึงพูดให้มันลงอ่ะ
มันฟังภาษาไทยรู้เรื่องด้วยเหรอ
ควายเซิร์ฟไทย
ไอ้กูลงหลังส้มนะหลังส้มหลังส้มหลังส้ม
โอ้ยโรงเรียนอีกอื้อเลย
เชื่อกูหลังส้มเนี่ย
หลังส้มคือหลังไหน
ส้มนี่
ไอ้มีดัดฟ้านี่ป่ะ
เนี่ย
เนี่ยส้มหยุด
ส้มหยุดเนี่ย
ชิบหายแล้วใครแม่งอยู่หลังกู
ทำไมกูแหลกอย่างเงี้ย
มาอยู่ดาดฟ้ามาอยู่ดาดฟ้าหลังกูช่วยด้วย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 
เหี้ยมึงดูเจมไปลงบ้านหลังคนเดียว มึงดูเจมไปลงคนเดียว
มันอยู่บ้านที่มีดาดฟ้า
มันลงไหนกันวะ
มันอยู่บ้านสีแดงตรงข้ามเห็นปะไอ้มึงสดเหรอวะเพื่อนมึงสดเหรอวะเราวิ่งไปเราอาจจะโดนแคมป์นะ
กูมีปืนอยู่ไม่เป็นไร
ไอ้กูมี crossbow นะกูมี
กูมีมินิเคาะตายอยู่
ไอ้กูปักเดียวมันตายเลยนะขอแค่มีตัวล่ออ่ะ
มันกูเองกูเป็นสุดยอดเจ็ดล่อ
เฮ้ยกูรู้ละลูกซองไง
ใจเย็นบ้านข้างๆก็มีแค่290เนี่ยบ้าน2ชั้นน่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เฮ้ย
กูยังเขาโดนมันนัดนึง
ไอ้บนนั้นน่ะนะมันอยู่ข้างบนไอพีชาร์จกูป่ะไอ้บูมชาร์จกูป่ะมีลูกซองมีลูกซอง
กูมาแล้ว กูชาร์จ
เฮ้ยไอ้ข้างบนอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมันโดดลงแล้วมันโดดลงแล้ว
กูมีระเบิดแสงกูมีระเบิดแสงไอพี่ชาร์จ
ไปชาร์จไปเลย
ไปดิ
ไปดิ
เจมไปดิเจม
มันอยู่ชั้นไอ้เชี่ยใครวิ่ง
เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตรงไหนตรงไหนชั้นไหนชั้นไหน
มีสองคนกำลังวิ่งไป
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยมีสองคนกำลังวิ่งมาเหรอเฮ้ยซ้ายมือไอพี่กูมีคอสกูมีลูกซองกูมีลูกซอง
โอเครอ
ไอพี่ยาไอพี่ยาไอพี่ไอ้งู
เฮ้ยกูไม่โง่กูไม่โง่กูไม่โง่เจมส์เชื่อกู
ไอ้เหี้ยมึงชุบกูก่อนดิ
เอ้ยเดี๋ยวกูเล่นเองกูเล่นเองดูกู
ก่อนเออ
เฮ้ยไม่
โอ้เฉยๆว่ะเฉยๆว่ะ
ยังไม่ตายไม่ตาย
ด่านฟ้าด่านฟ้า
ไอ้บูมมันยิงตายไปแล้วไอ้บูมเคลียร์ได้ปะ
เออมันจะเคลียร์เพื่อน
มันเป็นกล่องไปเลยป่ะบูม
เนี่ยกูยิงมันซ้ำกูยิงมันซ้ำไป
เฮ้ยพี่มันโอ้มันยิงมาจาก
มันยิงมา
มันยิงมาจากโรงเรียนมันยิงมาจากโรงเรียนดิบูมใช้ปืนอะไรครับ
ลูกสองคอนโบ
เก่ายังวะ
ปืนควงดาบมากเลย
กูไม่มียาเลยสักอัน
อ่ะเอา bandage ไหม
bandage
bandage อะ bandage เอาอยู่
bandage
อยู่ไหนกันวะ
bandage โอ้แสดงว่าคนมันเดือดว่ะมีแต่คนนะเนี่ย
คนเดือด
มีแต่บอทตั้งนั้นอะ
บอทโมเดล
เฮ้ย
ใครขับรถมา
เฮ้ยอยู่หน้าเราฝั่งนู้น295 295ตัวนึง
เฉยๆว่ะเฉยๆอ่ะพวกมึงอ่ะ
ปีศาจเองโง่
เอายาไหมใครเอายามั้ง
กูมันอยู่297นะ297
มีแค่หนึ่งนะกูมีแค่หนึ่งนะ
มันยิงกูล้มแล้วมันคิดว่าในขนาดนั้นมันก็โสมตัวเข้าไปไงพี่
ใครมีแม็ก UMP บ้างวะ
ไม่มี
มีแต่ลูกกระสุน
กูไม่มีอะไรทั้งนั้น
อุ้ยมันอยู่บนสุดอะเห็นปะบนสุดอะเห็นไหมโอ้กูอยากมี snipe บ้างอะถ้าช็อตนี้ถ้ากูมี snipe นะกูยิงมันตายหมด
กูไม่มี scope อะมึงมีปะ
มีกูมีมา
scope กูโง่ไม่เอากูจะใช้
กูมีคูณ3กูมีคูณ3
กูก็คูณ3กูยิงโดน
โอ้โดนลูกกูโดนลูกกูโดนเมื่อกี้
ของกูมันเจ็บหนักมาก
เฮ้ยมันชาร์จมาข้างๆมันชาร์จมาข้างๆไอพี่ขวามือ
ไม่เป็นไรเพื่อนช่วยกูอยู่
3กูอยู่ไอ้โง่
มันลงมาทางแม่น้ำมันลงมาทางแม่น้ำมันลงมาทางแม่น้ำ
เออกูเห็นอยู่
ทำไมมันยิงกูได้ทั้งที่กูแอบอยู่วะ
เห็นมาแล้ว
เฮ้ย
โดน
โอ้สวย
กูน็อกตัวนึงเฮ้ยเขาบนยิงกูบนนู่นเลยเฮ้ยจังหวะนี้แหละเอาตัวบังกูทีเจมส์อาแขนเจมส์
ฮึบ
เจมส์
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเพื่อนโอ้ไอพี่
มันยิงมาคนละทิศเลยอ่ะคนละทิศที่กูบอกเลย
เฮ้ย
โกหก
เฮ้ย
โกหก
ช่วยมึงเอง
มันยิงมาจากบนเขาเลยบนเขาโรงเรียนอ่ะ
เฮ้ยเฮล
บนเขาโรงเรียน
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ตาย
กูบูมระวังเขาโรงเรียนมันยิงมาอยู่
กูไม่กลัวไอ้สัตว์
ข้างหลังมึงข้างหลังมึงอีกตัวหนึ่ง
กูไม่กลัวกูไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
เคาะมึงอยู่เคาะมึงอยู่
ตรงบ้านกูอีกตัวหนึ่งบ้านกู
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นน่ะ
เอา M24 จากกูไป
โอ้โอ้เอาเพื่อนตายแล้วเหรอ
เก็บ M24
มึงว่ากูตายป่าวะบูม
ไม่ตายไม่ตายเก็บ M24 เจมไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
กูดูกูดูกูดูกู
เฮ้ยกูได้ยินมาข้างๆไอ้บูมข้างๆหลังก็ตบ ไอ้เหี้ยชักกระสุนหาพ่อ
พี่เจมสวัสดีครับพี่เจมพี่บูมสวัสดีครับพี่เจมพี่บูมสวัสดีครับพี่เจมพี่บูมสวัสดีครับ
เอาล่ะตาที่2นะครับหลังจากที่เราโดนหยามมานะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราตามบอยมาแล้วเว้ยโอเคเราบอย
มึงไปเล่นกันตอนไหนวะ
เมื่อกี้มึงแพ้มาอะ มึงแพ้หมดหมัดเลย
โพธิกีเนี่ยไม่แตกไพ่แน่นอนเชื่อกู
ใช่เหรอ
เออท้าด้วยท้าด้วยเรียกมาเยอะเลยเอามา100 คนก็ได้เว้ยเมืองเนี้ย
คือตาที่แล้วเรากด quick match เราเจอคนไทยใช่ไหมแต่ตานี้เราจะกดล็อกด่านปั๊บเราไม่เจอคนไทยเลย
นี่เจอมันยังพูดอยู่เนี่ยมันไม่เก่งอยู่ครับไม่เก่งหรอกครับพูดมากมันยังพูดอยู่เลยจิม
โลโล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โล
มันก็ไม่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เสียงนก
ฮัลโหลฮัลโหล
โลบอลเฮกีดิ
หมดเลยกันวะ
บอลเฮกีบอลเฮกี
ก็มาดิมาดิ
วันที่กี่กี่นะครับกี่กี่นะครับ
จอก
มาดิไม่ได้ไม่ได้
เสียงนก
เสียงนกกูเองเสียงนกกูเอง
โดนนี่โดน
ลงแล้วบูมลงโอ้โหโอ้ได้ผลเว้ยพี่มึงห้ามตายนะเว้ย
กูจะไม่ตายกูจะลง
เอ้ยเราลงโบสถ์ไปเราลงโบสถ์ไหม
ไม่กูลงนอกหมู่บ้านคนเดียว
แล้วแต่
โอเคตายแล้วมึงตายแล้ว
บีห้ามตายมึงอย่าง
ไม่ตายไม่ตายกูลงคนเดียวกูลงคนเดียว
จะลงตรงไหน
ลงคนเดียวพ่อมึง
ไม่กูไม่ลงในเมืองไงพวกมึงบอกลง
ไม่กูลงตรงนี้กูลงตรงนี้
ไม่กูสับขาหลอก
กูสับขาหลอกไปรถฮอกเลยนะ
โอ้โห
ไอ้กูรอดละกูรอดละมันลงในเมืองกันกูลงตรงนี้คนเดียว
งั้นกูลงโบสถ์นะ
ไอ้เหี้ยมันดูไอพีมันลงตรงนู้นคนเดียวไอ้สัตว์เดี๋ยว
เฮ้ยเชื่อกูเฮ้ยคน
ไอพี่
กูลงบ้านเก่าไอ้บอย
กูวิ่งหนีละเฮ้ยมารับกูทีมารับกูที
รอดได้ไง
ตายแน่มึง
กูรอเลือดมึงอยู่นะ
ทีม
<laughs>
ไม่ทีมทั้งกัน
โอ้
ไอ้บอยพวกกูอยู่หลังมึงช่วยที
ไม่
เฮ้ยกูพร้อมช่วยเหลือละ
โอเคกูกลายเป็นเมนยูซี่นะตอนเนี้ย
ทำอะไรสักอย่างกับตรงนี้ที
วิ่งมาพีไม่เข้าบ้านเข้าบ้านพี
โอ้ในบ้านนี่ไม่มีอะไรเลย
เพื่อนมึงอยู่ไหนวะ
ปากดีปากดี
ไม่ได้ใครอ่ะ
โอ้ไซก้า
โดนก็เฮียอะไรสัตว์ปืนเฮียนี่
เฮ้ย ช่วยด้วย
เจมส์เลยมึงระวังนะเจมส์
กูได้ซูเปอร์ไซก้ามาแล้ว
เฮ้ยกูทิ้งควายกูทิ้งควายอยู่
เฮ้ยมีคนกำลังวิ่งตามหลังกูมา
นี่ในจังหวะนั้นเองที่มันคิดว่ากูปล่อยมัน โอ้ เฮ้ยข้างหลังมีคนมาหา
ไม่กูขอฆ่า
ไอ้บุ้มมีคนข้างหลัง
ไหนหลังไหนวะ
นั่นแหละตกป่าน่ะเห็นปะ
เออที่นี่
ดีนะกูแม่งเห็นพอดี
ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้นน่ะกลางบ่อนะ
โอ้ย
ไอ้บอยไม่อยู่เลยตรงนั้นนะเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ลอย
ไม่ตายไม่ตายกูไม่ตายเจมส์เชื่อกูดิ อ่ะกูยิงคนมายิงคนเนี่ยเห็นไหม
กูเดินมาดมศพไปยี่โคตรแห้งเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
ไอ้บอมีแต่ถังแก๊ส
ตามมากูพาไปฆ่า
เหม็นกินขี้ไม้เองขี้ไม้
นี่เราบุกเลยนี่เราบุกเลย
พี่ ใครตามมึงไปเลยเพื่อนไอ้พี่
ใจเย็น
โอเค
พวกโง่เอ้ย
ไอพี่อย่าด่าพวกโง่ด่ามันดีคนเดียวไม่เอากู
ใคร ไอพี่กูรู้ละหน้าที่ของมึงมอเตอร์ไซค์คันนี้กูมอบให้
ตายพี่ตายแน่เจ
ขับล่อเลย นี่ขับล่อไปหน้าเมืองแล้วขับกลับมาหากูโอเคป่ะ
ได้
ตรงนี้
กูว่าตายแน่เลยตายแน่
โอ้ยเจ็บไม่ไหวแล้ว
บ้านบู
ขับไปถึงตรงไหน
มึงอยากจะขับอีก
ไอ้เหี้ย
มึงอยากถามนะครับไปถึงตรงไหน
ตัวเมียไม่เอาเจมตัวเมียไม่พิ้วเลย
ตัวเมียไม่พิ้วด้วย
ตัวผู้ เฮ้ยใครวะเฮ้ยเหี้ยหายไปไหนแล้ว
ความกล้าของกูนั้นมากกว่าใคร
ระเบิดไอ้พี่ระเบิดลง
ไม่มีวันโดนกูหรอก เฮ้ย ไม่โดนไม่แต่นัดเดียวเลยเออ
ไอ้พี่ตาย
กูรอดละ
โอ๊ยใครยิงกูวะ
ถึงแล้วเหรอขับกลับมาดิ เอาไอ้เหี้ยผีรถความหาพ่อมึงเหี้ยรถความ
โอ้ย
กูรำคาญไปไม่เป็นไรทัน
เฮ้ยบอยข้างบ้านมึง
ตาย
ไปช่วยพี่มารวมกลุ่ม
ทันเชื่อกู
ไอ้เหี้ย
เหี้ยนี่
เฮ้ยบ้านสามชั้นบ้านสามชั้นบ้านสามชั้น ไปกับพี่ไหม
ทันอยู่
ไม่จะตายอยู่เลย
ดัดฟ้าใช่ป่ะดัดฟ้าใช่ป่ะ
จะตายแล้ว
บูมไปชุบไอพี่ก่อนเถอะ
ตายแต่ฟ้าตายแต่ฟ้าตายแล้ว
โอเค
มา กูนอนรออยู่
โอ้มึง300 เมตรไปตายตำหาเลยนะ
มันคว่ำมันสะดุดหินเมื่อกี้มันโดนหินพอดี
เชยเก็บปืนวิ่งแล้วกูเก็บปืนวิ่งแล้วอ่ะ
มาเอาตัวรอดไปก่อนนะ
ใช่ตัวรอด
น่าจะทัน กูคิดว่าทัน
กูคิดว่าทันมึง
มึงวิ่งไปเลยเดี๋ยวกู cover ทันนี้
เกมกูจะตายใน5 4
3 2
มึงต้องไม่พลาดตัวเอง
1 โอ้
โอ้ โอ้
เอาไป
เป็นที่อะไร
เฮ้ยอย่าปล่อยนะกูอย่าปล่อยอย่ามาชนนะอย่ามาชน โอ้ เฮ้ยมึงจะทำอย่างนี้นะกูสัญญากูนะอย่าโง่อีกนะ
กำลังไปนายพลมาแล้วนายพลมาแล้ว
ตายทีนายพลเหี้ยเลย
นายพลในตำนานด้วย
โอ้ยมาล้อมกูแล้วเอ้ยมาล้อมกูเลย
เฮ้ยอาจจะต้องช่วย โอเค
นายพลในตำนาน
กูลังไป
มันกำลังข้ามมาหากู
โอ้
น็อก
โอ้โห
นายพลในตำนาน
ใครปาระเบิด
มันปา
เกลียดชื่อเหี้ย
มีคนจะมาชาร์จบ้านกูแล้วเจม
กูเห็นแล้ว
บ้านแดงเห็นไหม
ไอ้บ้านสามชั้นมีตัวหนึ่ง
ข้างล่างด้วยบ้านตรงข้ามพวกมึงอะเจมเห็นไหมสีแดงอะ
ตรงข้ามเลยเหรอ
ข้างล่างเออตรงข้ามพวกมึงอะสีแดง
โอเคสามชั้นใช่ป่ะ
สามชั้นชั้นล่างสุด
โอ้ยเอ้ยอยู่บนสุดแล้วอยู่บนสุดแล้ว
ปาสมองละ
โอ้โหโอ้โหสวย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  โอ้โห ยังใครมียาอีกบ้างวะ
เออชนะมันชุบกันอยู่นะที่กูยิงหัวไปอะ
บูมเราจะต้องชาร์จเราจะต้องชาร์จไอ้บ้านขวานะ
บ้านแดงมาชาร์จได้ไม่มีคนไปเลย
มีมันกำลังจะมาชุบเพื่อน
ไปดิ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 
เฉยเกือบตายมันเกือบตาย
ไปชาร์จมันไปชาร์จมันไปชาร์จมัน
เฮ้ย
เอ้า
ฮึบโอ้ยบนนั้นน็อกบนนั้นน็อกอีกรอบนึง
กูขึ้นครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
กินยาอยู่กินยาอยู่เข้าเลยบ้านแดง ฮึบ
ชั้นสองไอ้บอยชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสองระวัง
ล่วง
โอ้
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงขึ้นไปข้างบนอีก
โอ้โหมีอีกป่ะมีแน่
มีอีกขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ว่าจะต้องตามบอยนะ
ตามมาหน่อยเจม
ฮึบใจเย็น
ขึ้นไม่ได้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 กูจะขึ้นทางนี้
กระสุน flare
กูจะขึ้นทางนี้เกมกูจะขึ้นทางนี้
ใจเย็นใจเย็นกูหิวอยู่
เมื่อกี้กูเห็นชั้นสามมันแวบๆไม่รู้นะ
เฮ้ยแต่กูว่าคุ้มแล้วนะบอยจริงๆกูว่าออกมาเหอะ
ไม่กูได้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 
โอ้
โอ้ Jesus Christ
Hunter
ยังไม่เคลียร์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 
กลับที่เดิมก่อนกูกลับที่เดิมก่อน
กูจะเอาอีกกูจะเอาอีกกูจะเอาอีก
จังหวะนี้กูอยากบอกเคลียร์แล้วจัง
เฮ้ยใคร
เคลียร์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 
โอ้โหไอ้ตึกนั่นน่ะไอ้ตึกนั่นน่ะ
สามชั้นตรงนั้นน่ะยังไม่หมดนะ
เออ
ยัง
ยัง
นี่ทำไมวันนี้พีตั้งใจเล่นวะเป็นเพราะว่ามึงพลาดเมื่อกี้ใช่ไหม
มาเพราะกูเก่งไง มึงรู้จักนายพลในตำนานปะ
ไอ้อะไรวะในตำนานนี่คือไงวะ
พูดสักทีนี่ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้สัตว์พูดใช้ได้ใช้จังเลยไอ้เหี้ย
กูกำลังสงสัยว่าไอ้เหี้ยนายพลในตำนานมันคือใครวะ
ก็แค่นายพลในตำนานคนหนึ่ง
แค่นายพลในตำนานคนหนึ่งเดียว เฮ้ยอย่าเพิ่งสด
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วนี่ไอ้บ้านต้องตายแล้วพี่
อุ้ย SLR บูม SLR
ตายแล้ว
ไปแล้วกลัวไปแล้ว
กูฆ่ามันเองอ่ะ
โอ้ airdrop
แม้เราเคลียร์ได้เจมเราเก่งกันนะบอกแล้ว
ผมยิงกี่วะ
กูผลงานไอพีทั้งนั้นนะไก่บูมอ่ะ
แต่กูยืนลบหลายตัวมากเลย
มีคนอยู่295
295
โกดังโกดัง
โกดังฝั่งนู้นเลยนะ
โกดังฝั่งไกลๆเลยวิ่งมันวิ่งข้ามเข้าโกดังไป
ใครเอา SLR มั่ง
ยิง flare gun นี่
ใครเอา SLR มั่ง
กูเอา ยิง flare gun ขึ้นฟ้า
เจ้าปืนเหรอเจ้าปืนใช่ป่ะ
เอาปืนเจมยิง flare gun ขึ้นฟ้าหน่อยขอตรงๆนะยิงตรงๆขึ้นฟ้าตรงๆตรงบ้านนั่นแหละเจมตรงบ้านนั่นแหละ
ได้ ตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยนะ
ตอนแบบ เมื่อกี้บูไม่น่า
ได้ snipe ได้ snipe ขอนะ
เฮ้ยกูขอ snipe กูขอ
กูเล่นดีมากเกม
เฮ้ยมันโบดมันกำลังขึ้นโบดกูมึงเก็บอะไรเดี๋ยวกูอ้อมโบดอ้อมหลังโบดแล้วนึงนะ
เฮ้ยเก็บก่อนดิบอยเก็บก่อน
ไม่กูขอ snipe ขอ snipe ขอร้อง
โอ้ โอ้โหชุด
เฮ้ยระวังระโบดระวังโบดระวังโบด
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมีกรอซ่านะ
พวกเราเอาอยู่
ตรงโบดใช่ปะ
ใช่
อุ้ย
ข้างไหน
โบดอ่ะ
เออตรงกับตรงบันไดโบสถ์ อุ้ยอ่ะ อุ้ยตรงโบสถ์เยอะมากตรงโบสถ์เยอะมากเห็นปะ
มันหลายตัวมีหลายตี้ด้วยหลายตี้ด้วย
ชาร์จเลยปะ
ไม่ชาร์จกูเกลียดคำนี้ไม่เอาไม่ไป
โอ้สวยใครยิงมันวะ
โบดเนาะกูยิง
โอ้งั้นขึ้นเลยเปล่า
ขึ้นเลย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 
เฮ้ยมีคนมาทางหินตรงโบสถ์
หินตรงโบสถ์
หินหน้าโบสถ์หินหน้าโบสถ์
จากโปชิงกิ
ตรงหัวไอ้บอยอ่ะ
คือไปช่วยบอยไหม
ตามมา
บอยระวังตายนะ
กูไม่ตายกูไม่ตายจริงกูไม่ตายกูไม่ตาย
กูเนี่ยจะตาย
โหดด้าบิน
นั่นข้างหน้าเราอะ
เฮ้ยเห็นละ อุ้ยโอ้โหน็อกพอดีเฮ้ยในโบสถ์ตัวนึงในโบสถ์ตัวนึง โอ้ย
เฮ้ยปืนกระสุนหมด
โอ้ชุบ
ความเอง
โอ้ย
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
เออ
หมดแล้ว
เอ้า มันเป็นคนอยู่เหรอเมื่อกี้
เป็นคน
หมดจริงๆกันเลย
ไม่น่าเชื่อเนี่ยวันนี้ตีเราเข้มผิดปกตินะตั้งแต่บอยมานี่
เอาใครมาเรา
แต่จริงๆไม่มีมึงกูก็ชนะนะก็กูไหวอะ3 คน
แล้วเอามันทำเหี้ยอะไร
ตัวประกอบอะ
ให้มันคนมันครบไงเมื่อกี้
ก็จากใจก็อย่างนั้นแหละจริงก็ครบสบายสบายอยู่แล้ว เฮ้ยมีคนยิงปืน flare ทิศ
โอ้
55เพิ่งยิงหมาดๆเพิ่งยิงเลยเพิ่งยิงเลย
เอารถคันนั้นอยู่ไหนละ
นี่คุณหก
กูจะไปเอาก่อกูแตกขับให้มากูขับให้กูเป็นนักขับรถแต่ตำนานไงพี่
เออดีดีแล้วพี่ถ้าตายก็ถือว่า
กูไม่เชื่อไอ้บูมเป็นคนที่ขับรถเก่งที่สุดในหมู่เราเว้ย
ไม่
กูไม่ขับไปสัตว์เดี๋ยวตายแล้วพวกกูไม่เอา
ใช่
บูมไม่เคยตายนะบูมไม่เคยทำตายนะ
บ่อยไป
ไม่
นี่ไงโง่เลือดกูลดด้วย
โง่ยิ่ง
ยิงไอ้บอย
คนเจ็บเหรอ
โอ้โหโฆษณาต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
ไปเลยเนี่ย เต็มกำลังเลย
อะไร
โอ้ยอย่าชี้
โอ้คือเรามี airdrop ด้วย
อะไรวะ airdrop วะ
แต่กูว่าแห้งแล้วแน่ๆเลยเฮ้ยมีคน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 
ชนมันชนมันชนมันด้านขวาด้านขวานะ
ตรงพุ่มไม้พุ่มไม้ บอดโด คนแน่
ไปไหนแล้วอ่ะ
เนี่ยชิ้นเนี่ยทะลุขนาดนั้นนั่น
คน
เอ้า
ใครแม่งยิงหวยอะบูหาพ่อ
แม่หลังกูหาแม่
ไอ้พี่
เราจะรอด
รอดก็รอดไม่รอดก็ตายขนาดนี้
เฮ้ยเอา airdrop ดูดิ
airdrop
ไปดูไหน
โอเคหมวกสามได้ละ
ไอ้หมวกสามได้แล้วนะ
มึงกล้าเก็บเหรอก
ล้าดิกล้า
แต่มันแค่กด F ยากตรงไหนวะ
เอาจะ drop snipe นะกูขอนะ
คิดว่ากูไม่กล้ากด
เดี๋ยวมึงเอาเกาะไปนะกูขอ snipe
เฮ้ยกูเหม็นไอ้เหี้ยกล่องเนี่ยไอ้เหี้ยป้อมเหี้ยนี่เปล่าวะ
ใครอยากไปเอามึงไปเอาเลยกูไม่ไป
กู โอ้โหเพิ่งลงเลยนี่วะ
เพิ่งลงเลยเพิ่งลงเลย หรือว่า
มีสองกล่องมีสองกล่องปะ
กล่องเดียวดิ
จะไหนนะ
เฮ้ยมีคนละกูเจอคนละ
เฮ้ยคนอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านแดง ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยวะ
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยวะ
โอ้ย
เฮ้ยมันว่ายน้ำมาเจมมันว่ายน้ำมาเจม
โอเคโอเค โอ้กูเห็นแล้วมันว่ายน้ำอยู่
สี่ตัวเลยสี่ตัวเลย
โอเคโอเค ตีไงตายคาน้ำไปดิ
กูดำ
โอ้โหสวยสวย
เฮ้ยกูบุกกูกล้ามาก
กู M79 เอง คว้าระเบิดไปแล้ว
M79
M79
เอ้ยแก้มันพ่อ
ดีเลย
กูเดี๋ยวพี่กันหลังเลยนะ ยูนี่มึงจากไหนวะ
จากไหนวะ
โดนไปดีหลังหินนั่นแหละ ไหวเหรอพี่
ไม่ไหวไม่ไหว ช่วยด้วย
เฮ้ยไอพี่เดี๋ยวใจเย็นกูปาระเบิดแสงไป
ตายละตายละตายละ
ไอ้เหี้ยนั่นมันตัวน็อก กูปาระเบิดแสงเข้าไปสองลูกสองลูก
ไม่เข้าหน้าตัวเองแน่
ฮึบ มันหล่อแล้วมันหล่อแล้วพี่ยิงยิงยิงตาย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 
มันมีออกซ้ายตัวหนึ่งออกซ้ายตัวหนึ่ง
ไม่ใช่มันตาย
แล้วเมื่อกี้ไปไหนวะ
ตายแล้ว
ใครวิ่งออกไปวะ
เมื่อกี้ตัวสุดท้าย
มันมีอีกคนหนึ่งเจฟอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง นี่ไงอีกที่หนึ่งเนี่ยยิงกูอยู่เนี่ย
เฮ้ยวะ
บอกแล้วอีกที่หนึ่งหน้าเราเจมหน้าเรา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 
เอ้ยบอยโดนไอ้บอยโดน
มันตายแล้วมันตายหมดแล้วกูยิงตายหมดแล้วกูตายหมดแล้ว
เนี่ยยิงมาอีกเนี่ย
เฮ้ยช่วยด้วย
ด้านหลังด้านหลังแล้วนะ
แถวสะพานแถวสะพาน
บ้านไม่รอดแล้วบ้านไม่รอดแล้วบ้านไม่รอดแล้วกูบอกเลย
เฮ้ยมันยิงกูอยู่มันยิงกูอยู่
เฮ้ยมันยิงมาจากไหนวะ
บ้านนู้นบ้านนู้น
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ mark แล้ว mark แล้ว
อ๋อเห็นแล้วอุ้ยอุ้ยหัวเกือบแตก
กูบอกเลยบ้านเนี้ยไม่รอดแล้วเจมส์เชื่อกู
บ้านนั่นน่ะนะ
เออไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วมันไม่รอด
เหรอ
มันตายกันหมดกูยิงมันตายหมดเลยมึงคนดูนะ
โอเค
ดีเลยเกย
เฮ้ยมันขับรถออกมาเห็นป่ะไอพียิงไปดิ เฮ้ยยางแตกไอ้เหี้ยยางแตก ไอ้เหี้ยนั่นยางแตก
ตายหมดแล้วเจมมันตายแน่นอน
อุ้ยอุ้ย
พวกมึงโดนวงอยู่
โดนอยู่เจ็บมากเลย
รีบขึ้นมาด่วน
ๆตากล้องอย่าตายนะตากล้อง ไปแล้ว
กูซ้ำได้ไม่เป็นไร
นอนหาพ่อมึงเหรอโอ้สวยบอยสวย โอ้ยบอยเก็บหมด โอ้ เชี่ยมึงตั้งป้อมยิงอย่างนั้นเลยวะ
เออ
มึงตั้งป้อมยิงอย่างนั้นเลยวะ
กำลังมันเลย มึงไปเดี๋ยวกูไปกับไอพี่
เออกูไปกับเจม
โอ้โห
มา
โอ้โหไอพี่ยาโคตรเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูรวยยามาก กูแค่ไม่ให้มึง
ดับเบิลไหนพลในตำนานพี่ขึ้นไปเร็ว
เอามาเลย
เจมขึ้นมาเจม
ตัวผู้เลยตัวผู้
โอ้เยี่ยมมาเลยโชว์หน่อยบุ้ง
ว่ามันอยู่ในบ้านนี้เราจะชาร์จไหมหรือว่าไม่ชาร์จ
มึงก็นำไปเลย
มันอยู่ในบ้านนั้นเหรอ
เออมันอยู่ในบ้านแน่
ๆนายพลต้องมีรถงำบุ้งโง่ต้องมีรถงำ
ไม่ชาร์จดีกว่าไม่ชาร์จดีกว่าเล่นวงนอก
เฮ้ยนั่นน่ะมันวิ่งอยู่กลางสนามมาเห็นไหม
ไอ้จอดยิงเลย
งั้นกูพุ่งเข้าบ้านเลยนะเจม
จอดยิงเลย
เฮ้ยบ้านมันยิงไหม บอย
กูอ้อม
โอเค
เชียว
ไป
โอ้เราจะต้องเล่นตรงนี้นะบอย เฮ้ยตรงกูเล่นได้ตรงกูเล่นได้ทุกคน
เข้าวง
ไปต่อเจมก็ไปต่อ
มึงเราจอดเสาไหม
ไม่ตามไปบอยไปถ้าเราตายไอ้บอย
ไอ้บอยโดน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 
กูรอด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 
เชี่ยบ้านเชี่ยบ้านเชี่ยบ้าน
กูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วกูยิงมาเองโอ้ยไอ้บอยหลังมาบอย ชุบกูได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อน
ได้เจมได้เจม
ไม่อยู่แล้ว
เอาชุบได้
อยู่ไม่ได้ตรงนั้นแหละชุบกูก่อน
มานี่มานี่เจมมานี่
อยู่ตรงบูมไอ้
โอ้ยมันโป๊
มันตายกันหมดไอ้เจมมึงโยนเกม
ไอ้บูมชุบพี่ได้ปะข้างๆ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวยิงมันบูมชุบก่อนบูมชุบก่อน
กูชุบไม่ได้จริงๆ
ชุบได้
ไอ้เหี้ย มีใครมาตรงกูมา
มันวิ่งมามันวิ่งมาขวามือ ไอ้กูขอโทษ
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
อุ้ยมันวิ่งชาร์จมางี้เลยเหรอ พี่กูขอโทษ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่มัน
ไอ้เหี้ยเจมโยนเกม
ไอ้เหี้ยนี่มาไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูตกใจไปเลยอ่ะ
เฮ้ยมันแยกตีกันมันแยกกันอยู่เหรอ
มันอยู่หลังไอ้บอยมันอยู่หลังไอ้บอยเมื่อกี้
โยนเกม
เฮ้ยมันมาจากข้างหลังอะชุบอย่างนั้นตายอะ
มันชุบได้มันชุบได้เมื่อกี้กูเข้าหลังต้นไม้แล้วแต่มึงอะรีบเว้ย
ไอ้เจมโยนเกม
เจมโยนเกม เจมโยนเกม
เอ้ยไม่ใช่ความผิดกูนะ
ไม่เกี่ยว
พี่ต่อก็เปิดนิดนึงว่ะ
คนเดียวพูดเลยอ่ะ